ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเที่ยงวันนี้ 2 คู่แข่งไทย AFF อุ่นแข้ง ชิน แต ยังถล่มยับเยินไป 4-1 ระวังตัวไว้ ก่อนศึกฟุตบอล AFF คัพ 2020 จะเปิดฉากกันขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าที่ประเทศสิงคโปร์ ล่าสุดนะฮะ อินโดนีเซียภายใต้การคุมทัพของ ชิน แต ยังกุนซือชาวเกาหลีใต้ลงสนามอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายในการเก็บตัวที่ประเทศตุรกีกับทางเมียนมาคู่แข่งร่วมสายทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอล AFF Suzuki Cup 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์ผลการแข่งขันปรากฏออกมาว่าอินโดนีเซียนั้นถล่มเอาชนะไปด้วยสกอร์ขาดลอย 4-1 ในครั้งนี้ ซึ่งเกมนี้เล่นกันที่ประเทศตุรกีที่สนามเอมิรันสปอร์ตเซ็นเตอร์เกมในครึ่งแรกทีมชาติอินโดนีเซียนั้นได้3ประตูรวดจากการทำประตูของริกกี้กัมโบจานาทีที่ 5 อิฟันจายานาทีที่ 12 และก็วิตันซูเรมานนาทีที่ 33 ทำให้จบครึ่งแรกอินโดนีเซียออกนำเมียนมาไปก่อน 3-0 เข้าสู่ครึ่งหลังนาทีที่ 55 อินโดนีเซียนั้นได้ลูกโทษนะฮะและก็เป็นทางด้านของเอชราบาเรียนซัดเข้าไปให้กับทีมขึ้นนำ 4-0 ก่อนที่เมียนมาได้ประตูตีไข่แตกจากทางเลงโบโบนาที 73 จากนั้นทั้งสองทีมไม่สามารถเจาะประตูกันได้เพิ่มเติมจบเกม 90 นาทีทีมชาติอินโดนีเซียถล่มเอาชนะเมียนมาไปด้วยสกอร์ขาดลอย 4-1 ในครั้งนี้ ส่วนทางฝั่งทีมชาติไทยของเรานั้นกำหนดรวมพลวันแรกเตรียมออกเดินทางแล้ว โดยกันนี้รวมตัว 29 ซ้อมทันทีออกเดินทางวันที่ 1 ธันวาคม โดยทีมชาติไทยนะฮะภายใต้การนำทัพของมาโน่ โพกิ้งประกาศรายชื่อ 30 คนสุดท้ายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งทีมชาติไทยจะมีกำหนดการรวมตัวกันวันแรกในวันที่ 29 พฤศจิกายนหลังฟุตบอลไทยลีกจบการแข่งขันและจะซ้อมกันทันทีเลยนะ ก่อนจะออกเดินทางสู่ประเทศสิงคโปร์ในวันที่ 1 ธันวาคมและจะมีเวลาซ้อมที่นั่นอีกประมาณราว 2-3 วันก่อนจะประเดิมนัดแรกพบกับทางติมอร์เลสเต้ซึ่งทางมาดามแป้งผู้จัดการทีมชาติไทยประกาศชัดมาโน่ โพกิ้งจะต้องพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์รายการนี้ให้จงได้สถานเดียวเท่านั้นเพื่อเรียกศรัทธาแฟนบอลกลับคืนมาให้จงได้นั่นครับ แต่ผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ กระหึ่มรังสายฟ้า บุรีรัมย์ประกาศแยกทางผอ.อะคาเดมี่เตรียมตั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นมาร่วมทีมแทน โดยทางสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่แถลงการแยกทางกับทางแอนดรูออชผู้ฝึกสอนชาวอังกฤษออสเตรเลียฐานะผู้อำนวยการอะคาเดมี่เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งแอนดรูออชเนี่ยฮะเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความสำเร็จกับทางบุรีรัมย์อะคาเดมี่เริ่มพัฒนาเยาวชนไทยตลอดระยะเวลา 3 ปีเต็ม ออกแถลงการมีอยู่ว่า ขอบคุณแอนดรูออชบุรีรัมย์อะคาเดมี่ขอบคุณแอนดรูออชผู้ฝึกสอนชาวอังกฤษออสเตรเลียที่ทุ่มเททำหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนาเยาวชนบุรีรัมย์อะคาเดมี่และก็พัฒนาเหล่าลูกเจี๊ยบสายฟ้ามาตลอดระยะเวลา 3 ปี โดยทางบุรีรัมย์อะคาเดมี่นั้นขอให้แอนดรูออสประสบความสำเร็จต่อไปในเส้นทางลูกหนังในครั้งนี้ ทางนี้แอนดรูออสเนี่ยเป็นที่รู้จักกันในวงการฟุตบอลของเมืองไทยนะฮะผ่านการคุมทีมสโมสรยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยมาแล้วอย่างทาง BEC เทโรศาสนะในปี 2010 ถึง 2012 เมืองทองยูไนเต็ดปี 2012 ถึง 2013 และก็ Air Force Central FC จากการที่ทางบุรีรัมย์อะคาเดมี่ประกาศแยกทางกับทางแอนดรูออสมีการรายงานมาว่าเตรียมจะดึงตัวหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเข้ามาทำหน้าที่แทนเพื่อยกระดับวงการฟุตบอลไทยในครั้งนี้ เป็นว่างานผมก็ถือว่าเป็นการแยกทางกันด้วยดีนะฮะกับทางปราสาทสายฟ้านั่นเอง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นฟีฟ่าแรงกิ้งล่าสุดของทีมชาติไทยและก็เวียดนาม เดี๋ยวกันนี้เรามาดูความรู้สึกของแฟนๆออกความคิดเห็นกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างหลังเห็นฟีฟ่าแรงกิ้งของเวียดนามเกือบจะตกอันดับที่100และไทยขยับไปไกลอีกหนึ่งอันดับนั่นเองเรามาดูที่คอมเมนต์ที่1กันก่อนก็แล้วกันเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยเป็นที่1ของอาเซียนเช่นเคยและเป็นทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์ AFF คัพในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาสิ่งเดียวที่จะวัดได้ว่าไทยเวียดนามใครเหนือกว่ากันคือการขึ้นชูถ้วยแชมป์ AFF คัพในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาหลุดจาก100แต่อันดับเวียดนามยังสูงกว่าไทยนะ คอมเมนต์ต่อมาจะรอชมไทยเวียดนามใครจะคว้าแชมป์ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามและมาเลเซียเป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ AFF คัพในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาสิงคโปร์เพิ่งจะแพ้2ครั้งในสัปดาห์ในวันแข่งขันฟีฟ่าเดย์เป็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ต่อมาการจัดอันดับของเวียดนามกำลังลดลงอย่างต่อเนื่องนะ คอมเมนต์ต่อมาสิงคโปร์คือทีมที่ชอบพวกเขาจะเป็นแชมป์ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาแพ้ทีมระดับท็อปของเอเชียดังนั้นเวียดนามอาจจะติดท็อป100แต่เราจะกลับมาเร็วๆนี้ คอมเมนต์ต่อมาอันดับของไทยกำลังจะเข้าใกล้เวียดนามแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามแพ้อีก1แมตช์อันดับเกิน100อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาทีมความหวังของอาเซียนไม่ใช่ไทยแต่เป็นเวียดนามนะ คอมเมนต์ต่อมาทีมไทยกำลังแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเพื่อท้าทายเวียดนามในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาสู้ๆไทยแลนด์พวกคุณจะเป็นแชมป์นะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามคือเจ้าแห่งอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาไม่ค่อยสนใจ FIFA Ranking สักเท่าไหร่นักเพราะผลงานที่ออกมาจริงนั้นสำคัญกว่าเสมอ นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะแฟนๆอาเซียนก็ได้ออกมาพูดกันยกใหญ่เลยว่าถ้าเกิดว่าเวียดนามนั้นแพ้ก็อันดับจะล่วงเกินร้อยอย่างแน่นอนแต่ผลงาน AFF ครั้งนี้จะเป็นการประจักษ์มาว่าใครจะอยู่เหนือกว่าใครระหว่างไทยและก็เวียดนาม เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ จะเต็มไม่แพ้ชาติอื่นฟิลิปปินส์ดึงแข้งเจลีกสวีเดนล่าแชมป์อาเซียนสมัยแรกเหมือนกัน โดยฟิลิปิโนฟุตบอลออกมาการรายงานมาว่าทีมชาติฟิลิปปินส์ภายใต้การกุมทัพของสกอตต์คูเปอร์กุนซือชาวอังกฤษเตรียมประกาศเรียกนักเตะเข้ามาสู่ทีมเพื่อจะลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รายการ AFF Cup 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 5 ธันวาคมถึงวันที่ 1 มกราคมโดยอยู่ร่วมกับทางกลุ่ม A กับทางสิงคโปร์ไทยเมียนมาและก็ติมอร์เลสเต ซึ่งการรายงานล่าสุดมีนักเตะจากทางลีกต่างแดนหลายคนนะฮะรวมไปถึงสตาร์ดังในฟิลิปปินส์และนักเตะโอนสัญชาติมีชื่อติดทีมชุดนี้มาด้วยเพื่อการสร้างประวัติศาสตร์ล่าแชมป์สมัยแรกของทีมชาติฟิลิปปินส์โดยงานนี้นำมาโดยสเตฟาน ชร็อกกองกลางวัย 15 ปีเยอรมันฟิลิปปินส์ของสโมสรยูไนเต็ดซิตี้ที่เคยติดทีมเยาวชนทีมชาติเยอรมันและผ่านการเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมาแล้ว คนต่อมาก็จะเป็นเบียงวิเนโด มารนอนกองหน้าวัย 15 ปีแข้งสเปนโอนสัญชาติของสโมสรยูไนเต็ดซิตี้ที่เป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของฟุตบอล AFC ครับ ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นเชฟเฟอร์สัน ทาบินัสกองหลังวัย 23 ปีเชื้อสายกาหน้าฟิลิปปินส์เกิดที่ญี่ปุ่นค้าแข้งในญี่ปุ่นกับทีมมิโตะฮอริฮอคที่คุ้นเคยนะฮะและก็มีลุ้นชีชื่อติดทีมชาติญี่ปุ่นในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี คนต่อมาก็จะเป็นจัสเปอร์โนโฮมกองหลังวัย 18 ปีจากทางยอร์กการ์เด้นในลีกสวิตเซอร์แลนด์ นอกจากนั้นยังมีลิสต์รายชื่อนักเตะฟิลิปปินส์ที่ค้าแข้งในเมืองไทยอีกหลายรายโดยคาดการณ์กันว่าจะมีการประกาศ 30 รายชื่ออย่างเป็นทางการไม่เกินสัปดาห์นี้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขัน AFF Championship 2020 นะฮะรอบแรกฟิลิปปินส์นี้จะเตะวันที่ 8 ธันวาคมพบกับทางสิงคโปร์ 11 ธันวาคมพบติมอร์เลสเต้ 14 ธันวาคมพบกับทางไทยและก็ 18 ธันวาคมพบเมียนมาครับนั่นผมเป็นว่างานนี้ไทยอย่าได้ประมาทเด็ดขาดก็แล้วกันและนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาบอลไทยหมายมาโน่โพกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ